สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป เส้นเข้าซี่โครง อยู่ประมาณ <coughs> สองซี่สุดท้าย จะทำให้ปวดแล้วก็เคืองแล้วก็เจ็บมากหายใจไม่สะดวกเลยแล้วก็เจ็บเหมือน มีอะไรแทง ต้องโก่งตัวอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถยืดตัวได้เพราะว่า มันมันดึงอันนี้เราจะใช้ การรีด รีดเบาๆรีดตาม แนวซี่โครงออกมาก่อน หา ก้อนที่มัน เป็นก้อนๆเล็กๆเพราะว่ามันจะเป็นจุดเจ็บเราจะหาจุดเจ็บก่อน อันนี้คือเพิ่งเข้าแล้วก็อาการไม่หนักมากแต่ถ้า เข้าซี่โครงแล้วอาการหนักดึงที่ คอบ่าไหล่ด้วยนี่ถือว่าหนักแก้ยากพอสมควร อันนี้มันจะรีดเบาๆใช้นิ้ว ตามซี่โครงเลย รีดไล่ เบาที่สุดเพราะว่าคนที่มีอาการเขาจะเจ็บมากมันจะแตะต้องไม่ได้เลยต้องใช้น้ำมันหรือว่าออยล์ช่วยรีด ค่อยๆคลึง เจ็บบางที น้ำตาไหลเลยคนที่มีอาการปวด ขณะที่กำลัง นวดคลายอยู่นี้ พอถึงสองซี่สุดท้ายเราจะใช้สองนิ้วหรือว่านิ้วโป้งค่อยๆเขี่ย น้ำหนักเบากลางต้องเบากลางที่สุดถามว่าเบาแล้วช่วยคลายได้ไหม ก็คือการรีดช่วยคลายได้ดีเพราะว่ามันลงศอกลงนิ้วลงอะไรไม่ได้ แล้วก็ใช้ ปลายนิ้ว มันจะเป็นตาม แนวกระดูกซี่โครงเลย ไล่ใช้เวลาพอสมควร แต่ว่าในกรณีนี้ก็คือมันเพิ่งเข้าแล้วก็เพิ่งเจ็บ เหมือนจะปวดหลังแต่ไม่ปวดหลังเหมือนจะปวดข้างแต่ไม่ปวดข้าง จะเจ็บๆอยู่ ข้างเอว บ้านเฮาเขาก็เอิ่นว่าสวงแล้วเนาะ ก็เลยต้องหาจุดเจ็บก่อน ช่วงนี้ก็คือข้างข้างเอว ก็จะรีดไล่ นี่จะเจอเป็นก้อนเล็กๆอยู่ถ้าโดนแล้วก็เจ็บเลย ไล่ไปที่หลังก่อนค่อยไปคลายเส้นหลัง ใช้เวลานาน สำหรับลูกค้าที่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ก็ต้องใช้ มือรีดแล้วก็นิ้วรีดในลักษณะนี้เพราะว่ามันจะลงศอกแล้วว่ากดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นซี่โครง แล้วก็เป็นอะไรที่อันตราย เราต้องค่อยๆรีดค่อยๆคลึงให้มันคลายก่อน แล้วก็ไปคลายเส้นหลัง คลาย คลายโดยการรีดไล่ หลังนี้เราจะจบด้วยการใช้ศอกก็ได้ แต่ว่า ก่อนอื่นต้องรีดเส้น ข้างออกจาก ซี่โครงให้คลาย คลายก็คือต้องถามลูกค้าว่าเจ็บน้อยลงหรือยัง ถ้าเขาค่อยๆเจ็บน้อยลงแล้วก็ไม่เจ็บแล้ว ก็ไปรีดเส้นหลังในลักษณะนี้ได้เลย แต่อันนี้จะรีดสลับกัน รีดเส้นหลังเสร็จก็จะมา รีดที่ซี่โครงให้อีกทีนึง เพราะหลายคนอาจจะถามว่าหุ่นตัวเล็ก อันนี้เป็นอาการจริง <coughs> ที่ต้องรีบแก้ไข ไม่ว่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ ถ้าเรารีดในแนวเส้น หรือว่า แนวอาการที่ปวด มันก็จะรู้สึกคลายได้ดี อย่าไปกลัวว่าลูกค้าตัวใหญ่แล้วเราจะนวดไม่ถึง ก็จะเป็นการรีดช้าๆเรื่อยๆ เพราะถามลูกค้าถึงอาการอยู่ แทบจะตลอดเวลา เพราะว่าต้องค่อยๆไล่หาด้วย รีดไล่ กดไล่ กดหลังนี้ได้ ก็จะมีเสียงไก่ เสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัย เป็นธรรมชาติ สบายๆเนาะ อาจจะเสียงดังหน่อย มันจึงจะรีดตามแนวซี่โครงสลับไปมา สามถึงห้า รอบ ลงน้ำหนักที่ปลายนิ้ว เข้ากับแนวซี่โครงเลย ไล่ ช้าๆเรื่อยๆ กดเบาที่สุด แต่ว่าให้ได้น้ำหนักที่สุด ก็คือต้องเน้นลงที่ปลายมือ ไล่ อาการนี้เจอ บ่อยเหมือนกัน แต่ว่าในลักษณะการคลายก็จะใช้ในลักษณะนี้ แต่ถ้าอาการหนักกว่านี้ก็สามารถใช้ความร้อนประคบช่วยด้วย เป็นลูกประคบหรือว่าถุงร้อนหรือว่า ผ้าซับน้ำอุ่น มาประคบได้ เพราะว่าต้องใช้ความร้อนช่วย ถ้าอาการหนักกว่านี้ เพราะว่ามันจะหายใจติดขัด แล้วก็ต้องโก่งตัวอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่อาการที่เป็นไส้ติ่ง แต่ว่าเป็นอาการที่ มันจะเข้าซี่โครง มันจะเสียดไปหมดเลยตั้งแต่ สะบัก ล้าวมาถึงใต้รักแร้แล้วก็หายใจ แล้วมันจะเสียบหายใจไม่อิ่ม มันจะค่อยๆรีดไล่รีดไล่ คลิปนี้ก็จะปล่อยให้ ชมไปเรื่อยๆเพราะว่าวันจะสลับรีดกดหลังแล้วก็รีดกดหลัง หลังก็ต้องกดคลายทั้งสองข้าง ให้อยู่ในลักษณะ ตะแคงเฉียง เกือบคว่ำแต่ไม่ได้คว่ำเนาะ ลักษณะนี้ ถ้าเป็นลูกค้าตัวใหญ่ก็ ถ้าเขามีอาการปวด มันก็ไม่จำเป็นต้องนวดหนัก มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ แต่ถ้าไม่ถึงจริงๆก็ค่อยใช้ศอกในท่านอนคว่ำ เพราะว่าเราต้องเคลียร์ทีละส่วนไป จะคลึงเน้นๆเลย น้ำหนักลงเยอะหน่อย ห้าสิบเก้าสิบ ได้เลยในส่วนหลัง อันนี้เริ่มคลายแล้ว จริงๆถ้า นวดลูกค้าตามจริงต้อง อ่า ถอดแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเนาะ แต่ว่าในการถ่ายคลิป อันนี้ก็ อยากถ่ายมาเป็นวิทยาทาน แล้วก็สามารถดูแล้วนำไปปรับใช้ได้ ในอาการที่เกิดขึ้น อันนี้คืออาการจริง ก็เลยต้องเซฟในลักษณะนี้ เพราะว่าทุกวันนี้ลงช่อง YouTube ก็ ต้องเซฟเยอะพอสมควรถึงจะผ่าน กฎชุมชน นี่ก็จะกด โป้งคู่ไล่ สัญญาณสามหลัง ถ้าเป็นราชสำนัก แต่ว่าในคลิปนี้วันจะ นำมาผสมผสานกันเป็นบางส่วน กดไล่เน้นๆเลย โป้งคู่ พอรีดไล่เสร็จแล้วเราจะคลายให้ แต่ถ้าลูกค้าบอกว่ารู้สึกดีขึ้นแล้วไม่เจ็บแปลบๆ ในช่วงที่กดก็สามารถลงศอกกดไล่ได้ ช้าๆ ค่อยๆรีด เพราะว่ามันจะช่วยคลายได้เยอะ ถ้าหลังคลาย ในส่วนที่เรา คลึงคลายมาเขาก็จะคลายตัวได้ดี ไล่ช้าๆ อันนี้ยังอยู่ในท่านอนตะแคงอยู่ แต่ว่าตะแคงแบบ เอียงสุด สลับกับการรีดไล่เพื่อคลาย สุดท้ายมันจะเป็นการคลาย เพราะว่ามันจะรู้สึกดีขึ้นแล้ว ก็ใช้เวลาอยู่ สิบ นาทีกว่า แต่ถ้าอาการหนักกว่านี้น่าจะนวดใช้เวลานานเกือบชั่วโมง รีดดึงคลาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรา แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ถ้าชอบในสไตล์การนวดของเรา หรือว่าใครที่มีอาการ ต่างๆที่เรานำมาแชร์มาแบ่งปันมาเป็นวิทยาทานก็สามารถ ดูแล้วนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่ากัน สามารถพูดคุยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้ ติชมกันได้ วันก็จะค่อยๆนำมาพัฒนา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า